ตัวต่อ ตัวต่อสเปคก่อน
จำไม่ได้ประตู
เชื่อมบ่ เชื่อม ฮะ เชื่อมอยู่บ่
มืดแท้ถ่ายไม่ได้
ย้อนแสงนี่
ถ่ายรูปไม่เห็นเลย
พูดไม่ต้องไปถ่ายมาแต่ไปยืนอยู่ไม้กางเขน
ไหนไม่เห็นเลยยืนยังไงตัวหนักปานนี้
เนี่ย ยากอยู่
เจอกัน
เพื่อเบิ่งเทิงตัว
ครับ
เดี๋ยวไอ้คู่นี้เด้อ เอาคุณกลมอ่ะ
ครับผม
บอกขายเพื่ออะไร
ผมจองแล้วครับ แล้วค่อยหันกันนี่ ลองเทสอีก
เช็ค ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เช็ค 1 2 3 4 โอ้ เสียงส่ำหมอลำใหญ่เลย ทดสอบ
เสียงใหญ่ๆ เสียงอาจารย์
เสียงดีอยู่ สุดยอดเลย เดี๋ยวยังมาฟังกันอีกนะ ทดสอบ ทดสอบ เช็ค ครับ เช็ค ครับ สวัสดีครับ เช็ค โลสอง เสียงดี ยังครับ ยังบ่ทันเปิดตัวใหญ่ครับ ทดสอบ เช็ค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค ทดสอบ โอ้ เสียงดี เสียงดี เสียงม่วน แจ๋วแจ๋ว
โอ้ย เป็นไง
ปล่อยตัวใหญ่นะผม ทดสอบ สาม สี่ เช็ค ทดสอบ เดี๋ยวฟังตัวใหญ่ทั้งหน้านะ ทดสอบ เช็ค เออ จังซี่ได้ไหม แหลมออกล่ะ คือแล้ว คือแล้ว ทดสอบ ทดสอบ เช็ค โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เช็ค ทดสอบ โล เพราะแล้ว เพราะแล้ว
โอ้ด้วย
โอเคโอเคแจ๋วแล้ว ว่าจะได้
มันเร่งอยู่นี่
โอ้ยปล่อยเสียงตัวใหญ่อีกจักหน่อย เสียงขึ้นอีกหน่อย โล เช็ค เช็ค มันติดเหล็กแล้วมันตกยังไง หันเอาติดเหล็กเลย โล โล เช็คเช็คทดสอบทดสอบสามสี่ เออ ประมาณนี้แหละโอน ทดสอบทดสอบ โล เป็นจังไดอาจารย์เพิ่งเวที <laughs> ทดสอบทดสอบเช็ค โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวก่อนรับประทานอาหารเที่ยงก็มาฟังเสียงจากอาจารย์พรชัยกันแล้วกันครับบ่แม่นพรชัยออดิโอเด้ <laughs> โอ้กั้นถึงใจตบมือ เช็คทดสอบ ทดสอบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คเสียงดีครับเสียงดีครับนี่ติดตั้งมอนิเตอร์ให้โรงเรียนครับ
เสียงอะไรดี
ทดสอบทดสอบเสียงคนเว้าครับเสียงคนเว้าเสียงดี <laughs> พูดแล้ว FC ถึงใจหลายตบมือเอาอยากเว้าไหมดิ
หมอลำซิ่งบ่นี่
ทดสอบ ทดสอบแล้วสองสามสี่ครับนี่แหละอาจารย์ประมาณนี้นะครับเสียง
ได้ป่ะครับ
ได้ยินอยู่ ทดสอบทดสอบสี่ ทดสอบสามสี่
หมดยานหมดยาน เป็นน้ำแจ้งมันน่ะ
ไปไหนไป
เปิดพวกนึงคือผมหมดอย่าง
ต้องเปิด น้ำที่อัดมา
แจ็คตัวไหนไอตัว